ไหมปลา เนี่ยมันมีก้าง เอาตัวไม่มีก้าง เดี๋ยวพ่อหาให้ ตัวไหนไม่มีก้าง
ตัวนี้ไม่มีก้าง
ตัวนี้ใช่ไหม ตัวนี้ไม่มีก้างใช่ไหม ใช่ไหม ใช่ไหมคะ อ่ะ อันนี้เอา
ตัวนี้ไม่มีก้าง
อ่ะ ไม่มีก้าง เอานี่เอา ทำนี่เลย ถือเอา กินปลาข้าวเหนียวครับ
อร่อย
ปลานิลทอดนะ อร่อยไหม อร่อยไหม อร่อยเนาะ ข้าวไปโรงเรียนกัน
เดี๋ยวก่อนไปโรงเรียน
อือหือ นั่นหนังมัน เอากินหนังเหรอ พลอยชอบกินหนังเหรอ ข้าวเหนียวด้วยนิดนึง ข้าวเหนียวด้วยค่ะ กินข้าวไปโรงเรียนแล้วด้วยค่ะ เหรอ คู่นี้คุณครูไม่ว่าเหรอลูก หืม คุณครูไม่ว่าเหรอ
หล่น
หล่นก็เก็บเอง เก็บได้ จับเก็บเองด้วย เก็บเอง ใส่เอง ใส่ฝั่งไหนถูก ผิดข้าง ผิดข้าง ผิดข้างค่ะ ฝั่งนี้ ผิดข้างเลย ผิดข้างเลย อายเขาไหม ใส่ผิดข้างอ่ะ เออ ใส่ผิดข้าง เพราะว่าผิดข้าง สลับข้าง สลับข้างก่อน สลับข้างก่อน พี่คทิพย์ไม่มาหาวันนี้ พี่คทิพย์ไปโรงเรียนแล้ว พี่คทิพย์ตื่นสาย <laughs> พลอยตื่นไวเนาะวันนี้เนาะ ไหนใส่รองเท้าผิดข้างลูก สลับข้างก่อน สลับข้าง สลับข้างก่อน นั่นแหละ สลับเลย สลับข้างกัน ผิดข้างแล้วนะ ใส่ไม่ถูกข้าง เปลี่ยนข้าง นั่นแหละ ใส่ข้างใหม่ สลับเลย เท้าแหย่ไป เท้าแหย่ไป โอเค แค่นั้นแหละ ได้แล้ว โอเค โอเค เก่งจังเนี่ยเนาะ เอานมเปรี้ยวไหม
เอา
เอาเหรอ ไอ้หมานี่ ขี้มูกไหล
นี่
ไหน ไหนอยู่ไหน ชัตเทิลบัสเหรอ ใช่ โอ้ย ใหญ่จังเลย อยากนั่งจังเลย ไปไหนน่ะ ไปภูเก็ตเลยเหรอ
ไปภูเก็ต
โอ้ อยากไปเกาะเที่ยวพอภูเก็ตเนาะ ไปไหม ไปไหมภูเก็ต อันนี้มีสองแถวเลยนะพลอย สองแถว
มันมีรถบัสด้วย
อ๋อ มีรถบัส มีสองแถวด้วยเหรอ โอ้ สองแถวขนไข่ข้างหน้าเห็นไหม เห็นไข่ไหม โอ้ สองแถวบ้านไหนเนาะ ของเต็มเลยเนอะ เต็มหลังคาเลยเนอะ ป๊อด เห็นไหม เห็นไหม ไปโรงเรียนกัน สบายใจแล้ว ไปเรียนแล้ว ขนมเปรี้ยวไหมคะ อันนี้นะ พี่อาทิตย์ไม่มาหาพลอย ถามพี่อาทิตย์ดิ พี่อาทิตย์ไปไหนคะ ฮะ
ไม่เอาไหม
เอาไหม ไม่เอาอะไรนะ ไม่เอา ไม่เอานมเปรี้ยว
เอานมเปรี้ยว
เอาได้ไหม
เอา
ไปเซเว่นไหม เอาไปกินที่โรงเรียนได้ไหม คุณครูให้กินโรงเรียนมา
โอเค
ให้กินไหม เอาตังค์เหรอ เท่าไหร่พอแล้ว ไม่เยอะขนาดนั้น นมเปรี้ยวพลอยมัน 9 บาทเอง เอาเยอะไปเปล่า อะ พอแล้ว เอาเยอะไป ไปซื้อนมเปรี้ยวกัน ใช่ คู <laughs> นี่ก็ได้ยาคู ไหนยาคูไหน อ่ะ หยิบเอา หยิบเอา ทางนี้ ทางนี้ โอเค โอเค ค่ะ เอาให้พี่เขาอ่ะ เอาเหรียญให้ด้วย ตังค์อยู่ไหนพลอย ตังค์พลอย จ่ายตังค์เอง
9 บาทครับ
โอเค 9 บาท อ่ะ ถือเอา ยาคู
1 บาทครับ
ครับ ลืมหลอด หลอดค่ะ เอาเสียบไปตรงนี้นะคะ เอาไว้ตรงนี้ ลืมหลอด พลอยลืมหลอด พลอยลืมหลอด อยู่นี่เหรอ เอาไว้นี่เนาะ เอาไปกินโรงเรียนเนาะ ชอบกินยาคูตอนเช้า ฮะ อะไรนะ
รถไฟตกราง
เออ ไม่มาแล้วเหรอ รถไฟตกรางเหรอ พลอยรอนานแล้วนะ ไปโรงเรียนแล้วไม่ดูแล้ว ไม่มาแหละ แสดงว่ามันไปก่อนเราแล้ว ไปแล้ว ไปแล้วครับผม ไปแล้ว แวบ